Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมซึ่งทุกคนเรามาอยู่กับ เฮ้ย ไอดีป้ายแดงครับผม โอ้โห โหดจัดครับ Master เก้าสิบเจ็ด ครับ ไอดีป้ายแดงทุกคนแล้วดูตัวครับ เก้า ดาว max ครับผมเดี๋ยวเกียร์ค่อยไปส่องนะ วันนี้เราอยู่ในช่วงทางบ้านลองของนะครับ อี พี ที่ สี่ นะครับผมวันนี้น้องเต้ยนะครับผมก็ได้แวะเวียนเข้ามาที่เพจแล้วก็อยากให้ LUNG YUT คืออยากลองครับผมอยากลองมือเกลือของ LUNG YUT ครับเลยให้มาเปิดกบครับ หกพันสองร้อย ruby เปิดให้หมดเลยนะจาน เออ น้องเขาบอกว่าโปรดเปิดให้หมดเลยนะจาน เออ จัดให้ว่ะน้องๆ ลุงก็จะจัดให้ครับ แล้วดูตัวครับ เจมืด หนอนแสง ริมุรุ เดียโบครับ น้องเรมฮะ แล้วก็อนุบิสครับ ปู่นาฬิกา บาวร็อก แล้วก็เอมิเลีย แล้วก็บากิ โอ้ ผมไม่ได้สัมผัส ไอ ดี แบบนี้มานานแสนนานแล้วนะครับผม เพราะว่าแต่ก่อนผมก็เล่นป้ายแดงเหมือนกันนะ ก็ไปงัดหน้ากับกรซูดอยู่นะ ช่วงหนึ่งนะ เออ ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะ ประมาณ แปด ปีที่แล้วอ่ะ ตั้งแต่สมัยยังไม่ได้เป็นนายกอ่ะครับน้องๆ โอเค มา เดี๋ยวเราไปเปิดอันนี้กันก่อนแล้วกัน Open the Box นะครับผมเป็นบราวทองคำนะฮะ บราวทองคำจัดมาที่แบบเบิ่มเบิ่ม
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะ
จัดมาที่แบบเอาไม่สามารถใช้งาน <laughs> Level Ultra Master หนึ่งเป็นต้นไปนะผม อ๋อ หมดสิทธิ์ฮะ ป้ายแดงหมดสิทธิ์แล้วผมก็ลืมไปครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะน้องเต้ยนะ เออใช่น้องหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ผมขอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดขอเปิดอันนี้ เกียร์ก็โดนแน่นอนครับ สุดยอดดาบครับผม แล้วก็โดนแน่นอน โอ้โห อันนี้คือ full team เลยนะครับ โอ้โห สายเปย์ของจริง ไอ ดี นี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทนะ ผมบอกเลย ไอ ดี นี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทนะ เพราะว่าทุกอย่างนี่เป็นเงินหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นกบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย คือใช้เงินหมดเลยนะครับ ดูเกียร์ซะก่อนดูเกียร์ซะก่อนเออเป็นไงของจริงของจริงเขาไม่พูดเยอะครับ ไอ ดี ป้ายแดงครับผมผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ไอ ดี ป้ายแดงระดับนี้นะครับผมส่วนมากผมเห็นแต่ ไอ ดี ของกรซูดอ่ะเออนะแต่อันนี้คือแบบ เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดานะเว้ยเออโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปตู้กาชาเลยแล้วกันนะครับผมในเมื่ออยากลองของนะลุงก็จะจัดให้นะเออมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่เกียร์มันไม่ใช่เกียร์น้องเขาต้องการกบนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม หกพันสองร้อย ruby ครับโอ้โหทางบ้านอยากลองของครับลุงยุทธก็เอาไปให้ลองเลยจัดมาครับดอกแรกครับจัดไปฮะปาปาเปิดรัวเลยฮะเออรวยครับวันนี้ผมรวยครับ หกพันสองร้อย ruby ผมมาแบบรวยๆเลยสุลต่านครับเจ้าของบ่อน้ำมันนะครับเจ้าของแท่นขุดไปเออโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ของจริงโอ้โหสองดอกแรกมาเลยครับผมซูเปอร์เก้าดาวลีโอนาครับโอ้โหนี่มันระดับมันระดับเจ้าของแท่นขุดนะครับไม่ใช่ระดับบ่อนะมันเป็นแท่นขุดเลยนะครับผมโอ้โห โอ้โหนี่สุลต่านเมืองอะไรครับเนี่ย ไปกันต่อเลยครับ ของเราเยอะวันนี้ของเราเยอะจัดไป <laughs> มีคนเอารูบี้มาให้เผาผลาญแบบนี้ผมก็จัดให้นะครับมาครับผมน้องเต้ยน้องเต้ยอยากโดนใช่ไหมลุงจัดให้เป็นไงโอ้โห ที เค เข้ามือทองแต่ลุงยุทธมือเกลือนะขนาดมือเกลือยังมีคนอยากให้ลองอ่ะครับเออมาจัดมา จัดมาดีโอ้เป็นไงเป็นไงของจริงของจริงเขาดูกันตรงนี้ครับน้องๆโอ้โหจะเสียงแข็งจะเสียงสูงจะเสียงสองจะเสียงสามทำไมครับเนี่ยเป็นไงสองตัวแล้วครับเอาสองตัวแล้วครับพี่ สองตัวแล้วครับพี่เป็นไงล่ะของจริงมันอยู่ตรงนี้เออ เดี๋ยวท้ายเกมเราไปโอ้เป็นไงโอ้ เฮ้ยสั่นสั่นสั่นไปทั้งตัวแม้แต่หัวก็ยังสั่นโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนอย่าเปลี่ยนฉายาให้ผมผมไม่เอามือทองผมไม่เอามือหัดเทพหัดอะไรผมไม่เอาผมจะเอามือเกลือนี่แหละเออมือเกลือ สามตัวแล้วอะครับ เฮ้ยอันนี้มัน rate up หรือเปล่าเนี่ยปั๊บเดี๋ยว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 โอ้โหเห็นสีแดงๆนึกว่าใช่สามตัวไปแล้วครับแค่ไม่กี่ ruby เองซัดไปสามตัวแล้วอะครับน้องๆไป let's go ปั๊บ ปั๊บมาต่อดิมาต่อดิแบบเบิ่มเบิ่มนะนะเฮ้ยมา ลิโอ้โหไม่ธรรมดาของจริงของจริงอยู่ตรงนี้ของจริงอยู่ตรงนี้ <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงทุกคนเออ เออใครอยากลองก็จัดมาแบบเบิ่มเบิ่มใครอยากลองก็จัดมาแบบเบิ่มเบิ่ม แต่ขอร้องนะผมขอแบบระดับสุลต่านโอ้เฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปปะเนี่ย เฮ้ย ไอดีป้ายแดงสุดเทพแล้วก็เปิดโคตรดวงดี โอ้ my gosh เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยพอเลยไหมพอเลยไหมไม่ต้องเปิดเอาป่ะโอ้แต่น้องเขาบอกว่าเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลยพรีเอาผมก็จัดให้ดิเอาเปิดให้หมดนะเออเป็นผมผมเก็บไว้แล้วรูบี้อ่ะ เฮ้ยจะอ่ะโห แต่น้องรู้สึกว่าน้องเขาจะไม่ได้เติมเพจลุงนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเติมเพจไหนก็ได้ขอให้ไว้ใจได้นะครับเออมา let's go let's go ผมไม่ได้ห่วงห่วงแหนห่วงห่วงพื้นที่อะไรหรอกนะครับเออเปิดเติมเติมเพจไหนที่ไหนก็ได้นะครับขอให้มันมั่นคงก็พอนะครับผมก็แลดูเลือกที่เพจใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าข้อมูลของคุณเนี่ยมีคุณค่ามากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่ออีเมลไม่ว่าจะเป็น password นะครับผมหรือว่า ไอ ดี ของเราที่ลงทุนเติมเงินไปก็แล้วแต่นะครับผมทุกอย่างล้วนมีมูลค่านะครับผมเลือกหาสรรหาร้านที่ไว้ใจได้นะครับผมผมขอแนะนำร้านหนึ่งครับเอ่อเป็นเพจเอ่อเพจชื่อเพจว่า LUNG YUT CHANNEL ครับลอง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 ไปทักดูลองไปคุยดูนะครับผมเติมรูบี้ราคาถูกเนี่ยพอกูขายของแล้วมันก็ไม่ออกเลยเห็นไหม ขายของปุ๊บมันก็มันก็ไม่ออกเลยเนี่ยมันไม่อยากให้ผมขายของโอเคไม่ขายก็ได้ไปกันต่อเลยละกันมาไป let's go โบะ เปิดโอ้โหเปิดไปโอ้โหเป็นไงโอ้ขายของก็ออกแถมไม่มีสายด้วยแถมไม่มีสายด้วยอันนี้ของจริงวันนี้ของจริง ฟังเสียงนี่ตบ ตบอกให้ดูเลยตบอกให้ฟังเลยเออของจริงนี่ของจริงนี่เปิดแบบตัวเป็นๆเลย LUNG YUT CHANNEL ไม่ได้ยืมมือใครมาเปิดไม่ได้จับมือใครมาเปิดด้วยเออเป็นไงโอ้เป็นไงเป็นไงโอ้โห มันเป็นเพราะไอดีหรือว่าเป็นเพราะมือผมวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยขยี้ตาแป๊บ ผมขยี้ตาสามทีขยี้ตาสี่ทีขยี้ตาห้าทีเฮ้ยเกินไปปะเนี่ยพี่ไปต่อเลยละกันเฮ้ยน้องเขาบอกให้หมดผมก็จัดให้หมดอ่ะดิ จัดให้หมดอ่ะดิ จัดให้หมดอ่ะดิจัดให้หมดอ่ะดิเออมามา มาครับไปกันต่อเลยละกันมาโบะโอ้โหน้ำตาจะไหล ทำไมของลุงเปิดไม่ได้แบบนี้โอ้ยน้ำตาจะไหล โอ้ my god กี่ตัวแล้ววะน่าโอ้โห ผมนึกถึง อี พี สาม เลยคุณต้อมลิง <laughs> คุณต้อมลิงครับ อี พี สาม ได้ได้สี่ตัวอันนี้เลยแล้วนะเลยแล้วนะแต่คุณต้อมลิงเขาสี่เขา สี่พันห้าร้อย รูบี้นะอันนี้ หกพัน กว่าเพิ่งไปแค่ สี่พัน เองโอ้ สุดยอดทุกคน สุดเกิน สุดเกิน ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเชือบเก้าดาวมา เปิด ไปต่อเลยครับทุกคน มา เปิดอีกทีนึงนี้ เปิดอีกทีหนึ่งนี้ เปิดอีกทีหนึ่งนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันว่าเราได้กี่ตัวนะฮะ hyper แปดดาวลีโอนาร์ดซูเปอร์แปดดาวลีโอนาร์ดไปดิ เห็นสีแดงๆมาแล้วดีใจเลย ตอนนี้กบมงกบม่วงไม่มีความหมายแล้วนะ ไป let's go let's go อ่ะ let's go อีกที โอ้โห อะไรวะทุกคน เกินปุยมุยเลยครับผม มา ไป โบ๊ะโอ้โห หมดแล้ววะหมดดวงแล้ว หมดดวงแล้วตอนนี้ แต่ถือว่าดวงดีอยู่นะครับ ไปดิ หมดดวงซะที่ไหนล่ะ ดวงดีตั้งหาก ดวงดีตั้งหากโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ด drop ปะเนี่ย เด็ด drop ปะเนี่ย จี เอ็ม ริบของปะเนี่ย จี เอ็ม ริบของคืนปะเนี่ย ไป ปั๊บ ปั๊บแปว โอ้เรียบร้อยให้เอาต้าสามตัวรวดเลยนะครับผมพลังสองไหวพริบหนึ่งครับผมมาไปกันต่อนะครับผมเออไป เปิดขออีกตัวหนึ่งไปขออีกตัวหนึ่งไปเพราะว่า rate มันเนี่ยสิบครั้งมันจะออกตัวหนึ่งนะแต่แต่แรกๆเมื่อกี้อ่ะมันเวอร์เกินนะมันเวอร์เกินไปว่ะเปิดโอ้โหไม่ต้องเปิดทั้งนั้นอ่ะไม่เอาแล้วเก้าดาวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมามาสรุปแล้วจะเกลือเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยลุงยึดมือเกลือมือเกลือเหมือนเดิมเปิดดิมาอีกสักหนึ่งทีไปอีกสักหนึ่งดอกลอกอีกสักหนึ่งครั้งโอ้โหอะไรวะอะไรวะน่ะ ไปกันต่อเลยละกัน เรียบร้อยครับหมดฮะหมดหมดสิ้นครับหมดเนื้อประดาตัวนะครับเออเป็นไงอยากลองของ เก้าดาวมาปลอบใจเออไอ้ปับ โอ้โหปลอบใจตัวสุดท้ายดูสิขนาดปลอบใจยังออกให้ตัวสุดท้ายอะครับน้องๆโอ้โหกัดฟันเลยผมเฮ้ยเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยน้องเกินไปปะไอดีน้องนี่มันจะมันจะเทพเกินไปหรือเปล่ามันจะเกลือเกินไปเอ้ยมันไม่เกลือเลยนะเนี่ย มันไม่ใช่คอนเซปต์ของลุงยุทธนะเนี่ย มาดูทีมกันครับไอดีป้ายแดงสุดตึงของเราครับผมเออ เดี๋ยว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 ไปที่ทีมดิไปที่เอ้ยไปดูตรงนี้ก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไปดูทีมดีกว่าง่ายๆนะฮะ เราไปเช็คของเก้าดาวกันดีกว่าฟิวเซอร์ เก้าดาวลีโอนาร์ดบับก็ให้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวสิบตัว โอ้โหเฮ้ยน้องเขามีเยอะนะเฮ้ยน้องเขามีเยอะนะของเก่าอ่ะที่เขาล็อกไว้อ่ะดูที่ผมเปิดได้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผมเปิดเก้าตัวเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเนี่ยนี่มันใช่เรื่องจริงเหรอ เพราะว่าตัวของน้องเขาล็อกไว้ไงเฮ้ยเก้าตัวเลยเหรอ เฮ้ยเกินไปปะเนี่ยสุดยอดนะครับถือว่าผมเปิดได้เยอะนะ ถึงเก้าเหรอทุกคนผมจำไม่ได้นะถ้าเกิดใครนับก็ คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่เนี่ยผมย้อนไปนับไม่ได้นะ ผมย้อนไปนับไม่ได้เพราะว่าผมอัดแบบสดๆนะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณน้องเต้ยด้วยนะครับผมน้องเต้ยก็ไม่ได้ฝากช่องทางติดตาม Facebook หรืออะไรมานะครับผมแต่น้องเต้ยก็บอกว่าอยากลองมือเกลือของ LUNG YUT อะ LUNG YUT จะเกลือสักแค่ไหนกันวะก็อยากลองเอารูบี้มาเผาเล่นๆน่ะคือแบบเจ้าของแท่นอะเจ้าของแท่นขุดอะก็อยากเอารูบี้มาเผาเล่นๆนะครับโอ้โหดูเดียโบซะก่อนเดียโบลูกรักของลุงครับโอ้โห โอเคครับผมก็วันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ่งกิ้งกุ่งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับส่วน อี พี ห้า นี่ก็ยังไม่มีนะถ้าใครสนใจอยากจะลองมือลองเท้า LUNG YUT เนี่ยก็ inbox เข้ามาที่แฟนเพจ LUNG YUT Channel ได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย